สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าโทรศัพท์ Oppo Reno8T 5G นะครับผม ว่าเวลาที่เราไปซื้อวันอันผมไปจองมานะครับ ผมไปจองมาแล้วเขาเพิ่งให้ไปเอาเครื่องวางจัดจำหน่าย เมื่อ วานนี้นะครับ เป็นวันแรกที่ให้เราไปรับเครื่องนะครับผม นี่นะครับก็จะมีกล่องใส่โทรศัพท์นะครับผม อันนี้จะเป็น gift set นะครับ gift set ที่เขาแถมนะครับ เป็น gift set แล้วก็แถม หมอน ด้วยนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าของแถมจุกมากนะครับ แล้วก็แถมกระเป๋า นะครับ กระเป๋าเขามีให้เลือกนะครับ แต่กระเป๋ายาวที่เป็นตรงรุ่นจริงๆอ่ะมันหมดนะครับเขาไม่มีเขาก็เลยให้ผมเลือกเป็นเป้สองแบบ ผมก็เลยเลือกเป้แบบนี้มาเพราะว่ามันกันน้ำนะครับผม เลยได้เป้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เจ้า gift set เนี่ยข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ Gift set ด้านในนะครับผม ก็จะมี แบบนี้เลยครับ มีเคส มีที่วางโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีลำโพง นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าข้างใน นอกจากนี้ข้างในจะยังมีอะไรให้อีกไหม ไม่มีแล้วครับผม มีแค่นี้ gift set มีแค่นี้ ก็จะมีลำโพงนะครับ ลำโพงเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวลำโพงก็ไม่ได้มีบอกนะครับว่า แต้มเป็นของ oppo หรือว่าไงก็ธรรมดานะครับ แต่ว่าตรงเคสนะครับ เคสก็จะมีบอก แล้วก็จะเป็นที่ ตั้งโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งโทรศัพท์นะครับ ก็ gift set ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็พระเอกของเราเลยนะครับ อันนี้คือผมเลือกสีดำมานะครับ ผมไม่ได้เลือกสีทองเนาะ ผมเลือกสีดำนะครับ นี่นะครับ คือพี่เขาก็แถมฟิล์มไฮดรอลิกให้อีกนะครับ แถมฟิล์มให้นะครับ แล้วก็อันนี้มันก็เป็นของ oppo ที่เขาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวเคสเนาะ เรียบร้อยครับผม ของแถมประมาณนี้เลยครับ ส่วนกล้องส่วนอะไรผมยังไม่ได้ลองนะครับผมก็เดี๋ยวรอให้ผมใช้งานจริงๆก่อนนะครับ ใช้งานเครื่องแล้วผมจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นกล้องเอยระบบมันเสถียรไหมมัน smooth ไหมเวลาเราเลื่อนเราอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ bye bye ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามแสบพาเพลินด้วยนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ